บรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าเป็นแสงอะไร เขาต้องตามมันมา ตามมันไปนะพี่น้องเนาะ อ๋อบ้านพักศิลปินภูไทยพี่น้อง บ้านเขย่าล่องไฟคือล่องตัวหัวปีแท้ ฮะ ทำไมเขาเจ้าลองตัวหัวปีขนาดนี้ พระเอกเต้ย พระเอกเต้ย เจ้าว่าเพื่อนผู้ใดนั่น
พ่อครับพ่อบอกว่าพ่อน่ะขยันและก็เป็นแบบอย่างให้ลูกๆ <laughs> ในการเฮ็ดคลิป
<laughs>
YouTube ครับแต่ก็สิปฏิบัติและก็ประพฤติตามที่พ่อเฮ็ดครับบ่ได้ว่า <laughs> แม่นครับ
โอ้สิเฮ็ดคือพ่อมันเถอะ บ่ได้เว่าพื้นพ่อมันบ่ซุบซิบกันกับอันไอ้โด่งเมื่อกี้นี่
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่า แม่นครับ บ่ได้เว้า
ว่าพ่อขยันมันก็เลยสิเฮ็ดแบบพ่อ
ใช่ ใช่ครับ
ดีหลายพ่อก็เลยว่าย่างมานี่มาถามเจ้าจะได้ว่า
ว่าหยังครับ
เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันอยู่บ้านพักศิลปินผู้ไทย
นูนพ่อ
ก็จังว่านั่นแหล้วเห็นเฮาแสงอุดุดน้ำแสงมาได้ยังนี่
ไปพี่โด่งไป พาพ่อไปเบิ่งพาพ่อไปเบิ่งพี่
อันนี้เขาจะเอิ้นว่าไฟล่ออีหยังก็เลยนี่
ไฟลอกกะอะไรนะ
เนาะเขาให้ฉายาว่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องพูน
ไฟลอก ไฟลอกกระเทยแม่นบ่ครับพ่อ
ป้าพุ่นเดือนมันซ้อฮอดเดือนปัดพี่น้อง
สวยมากเลยครับ
เราไฟพี่ ลงมาฮอดพี่ป้าด
คุณนะ คลังแสงของคุณพ่อวีระพงษ์ปีนี้ครับ
เพิ่นกำลังเอาออกมาทดลองเบิ่งครับ
ป้าเพิ่นไปเบิ่งครับ
มาเบิ่งเนาะ
ตะกี้อันนี้ไอ้ในคลิปของอาจารย์บอดเพิ่นเอายอมกับฉากงามแฮง
สอน แมนครับเพิ่นเล่นสีงามตัว
พี่น้องที่มา
เอาอันนี้ก็ได้ใส่ตีบัดที่เนี่ย ไป ขอว่ามันนั่นเทิงห่านเขาเจ้าคือแจ้งเสยเด้พี่น้อง พูดไหม นั่นไหมมองกลางๆน่ะเป็นวงกลมอุ้มหลูดอยู่นั่น มองเขายืนนี่แม่อันพระเอกเตย นั่นตรงเขายืนเห็นไหมมันจะเป็นกลมๆอ่ะ นั่นนินท่าพอเลยเสียงค่อยๆนั่น
เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยไฟตัวนี้นี่เตย
แม่นครับ
เนี่ย
นี่เราเขาเรียกว่าไฟโฟโล
ไฟโฟโล
ไฟโฟโล
ครับปีนี้มีหอดไฟโฟโลด้วยพี่น้อง
ไปช่วยเวลานักร้องหน้ามืดประมาณนี้ครับ
ครับนักร้องหน้ามืดหน้าไม่สว่างเนาะ
ใช่
นักร้องไม่ทาแป้งสิบลูก
ใช่ครับ
นักร้องตัวกำ
คือไฟยอมกันไหมนี่คือแบบว่าบ่ต้องแต่งหน้าเลยครับรอสวยเบ้อสุคน
ครับ แมนพุ่น มันเนี่ยเป็นวงกลมอุลูดอยู่พุ่น อ่อนซ่อนพี่น้องโอ้อ้าว
ใช่
ปีนี้มีหอดอันนี้เด้อพี่น้อง มีหอดไฟตัวนี้สมัครดอกกาเรียแท้ ตอนนี้เอาลงมาเช็คระบบครับ อ่อนซ่อนเนาะบ้าดพี่น้อง3 3 3 1 2 3 4 5 30 1 2 3 4 5 30ป้านเอาไฟบีบเขา70พุ่นบ่นี่ บอเตอร์อันพี่บอด
60ครับ
60กว่าโต ครับพี่น้อง
พ่อปีหน้าเพิ่ม100ไหมครับเนี่ย
ใส่ก่อ
ไฟบีมเพิ่มสัก100ไหมครับปีหน้า
แล้วแต่เขาเจ้ามากแล้วมันนี่ซุ่มเขาเจ้าเล่น เขาเจ้ามาก
แล้วแต่ผู้เฮ็ด
แล้วแต่ผู้เฮ็ดนี่ดิแก้เสื้ออยู่นี่ห้องจ้องอยู่นี่ เตียงเปลี่ยนคือหยังนี่เฮ็ดเอา อยากได้เท่าใดก็จัดสรรเอา บ่ปากบ่เว้าบ่ว่า นี่นะพี่น้องไฟเฮา บ่แม่นเว้าเอาเด้ อันนี้สร้างสลียังว่าท่านอัน พออยู่แต่นายคือหยังนี่ จะได้ไปกระดอกกระเดียเอามาลองพะนะว่ามึงเจ้ามาลองหัวแต่หัวปีกระดอกกระเดียที่เขาถามเนี่ย อัน วันที่2 ตุลาผมได้ละเปิดวง
เช็คไว้ก่อนครับ
เช็คไว้ก่อน อย่ามาตัวอย่ามาเว่า ห่าวกะว่าโลด เอาฉากยังคือเรามาติดไปนี่อัน คือบ่ได้ถึงฮะเอามาลองยิงไฟเบิง มันสิงามหรือบ่งามจังซี่บ่
เดี๋ยว
เพิ่งเด้อข่อยก็ไปก็เด้อเอาสิไปดับไฟมันมาสิเห็นที่นี่ อันนี้ระบบทั้งพี่ครับพี่น้อง
นี่ครับนี่ฉากสวยมาก
เอ้ยพี่ไฟพี่น้องมาเนี่ย <coughs> จักตัวใดไฟ ปาดปาดไฟพี่น้อง
นี่ครับอยู่ในถุงยังมาท่านแกะอีกเด้อพี่น้อง
ไฟพี่เนี่ย <laughs> อยู่ในกล่องอีก <laughs> ปาดไฟอยู่ในปากกระดอกเดียว
ฟาดมึงครับพ่อ คุณนะ
อันนี้บ่ โอ้เรียนไฟใส่ฉากวันต่อ
โอ้สวยมาก
เอาแล้วมันทำไมไม่เหมือนแบบเราดูของจริง
อันนี้
ไม่มันอยู่หน้ากล้องมันทำไมมันไม่ว้าวเหมือนหน้า มันของจริงอ่ะ
มันคือรอให้ทุกคนมาพิสูจน์หน้าเวทีด้วยกันเท่านั้นครับพ่อ
เนาะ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 
ใช่ครับ
กล่องมันจะปรับแสง
กล้องมันสี drop สีครับแมนครับ
มันปรับแสงเอง
มันสี drop สีลง
ป้าจะมาว้าวครับแก
มองนี่เรืองแสงหมดเลยสวยมากเลยครับ
เรื่องแสงหมดเลยสวยมากครับสวย้มาก
โอ
ป้าดอ่อนซ่อน
เฮ็ดคักแน่แท้ปีนี้
เนาะอันนี้เอามาลองเบิ่งมันเถอะว่าสิยอมไปยังไง
ว่าจะเอาไฟตัวใดหยอก
โอ
เฮ็ดเป็นตาจ้างเนาะพี่น้อง้
พี่น้อง
กับมือจีนกับตัวนี้นะครับหยอก
บ่ นี่พี่น้อง โอ้
เยี่ยมตา
ครับ นี่ครับพี่น้อง ป้าด เขายอมฉาก
สวยมากครับ กระจกติดแบบยิบเลย
แม่น
แนะนำพี่น้องที่สิมาเบิงเด้อครับอย่าลืมแว่นตัดแสงนะครับแว่นตัดแสง
เป็นอย่างเอามาเห็นอย่าง
แสบตาชา
มันเสียบตาสาก
แสบตาจากเวลามันถือไฟครับ
โอ
อย่าลืมแว่นกันแดดและแว่นตัดแสงด้วยนะครับเวลามาดู
้ ครับ มันซ่อนมุมนี่เนาะ คอยเงินจานบีมนี่แม่เขาเสินเอาไปหยังกระดอกกระเดีย อันมุเจ้าเสียไปติดใส่กระดอกกระเดียแต่ก็ถามมุเจ้านี่60โคมมุเจ้าเสียไปติดใส่ ฮะ พอถามมุเจ้าเนี่ย60โคมมุเจ้าเสียไปติดใส่นี่60กว่าโคม
ยังว่าขึ้นยากอยู่ครับพี่
มามุมนี่เนาะอ่อนซ่อนน้ำแสงมาได้อยู่นี่ น้ำแสงไฟมาว่ามันแสงหยังสิเด้ กำลังสตาร์ทเครื่องครับพี่น้อง
ยังก็บอกมากเบิดยันเก็บบ่ทัน
ออกมาประทันเบิด
ยังครับเดี๋ยว 350ยังไม่ออกมาครับ
เอา 350ยังไม่ออกมา
ว่า อันนี้ เช็คอะตอม400เสร็จก็จะเก็บแล้วก็เช็ค295
295อีก
ครับแล้วก็จะเป็น350ครับ
350อีก3รุ่น3แบบเลย
ครับรวมกันแล้ว66กันแหละครับแต่ว่าจะใส่
66ตัว
60ครับ
เอาจงไว้หาสเต็กหยาง6อันก็คือบอกมาใส่ให้มันเบิดโลดกระเทิน หาหมองใส่มันแล้วโลด
อันนั้นก็เอามาลองยอมมึงครับว่าไฟตัวไหนจะถูก
พี่น้อง ถูกกับฉากนี่สิบ่
ยอมแม่นครับยอมได้เตรียมฉาก
ครับพี่น้อง คนน่ะเงาแสงเพิ่นครับ อุดรูดอยู่พี่น้องงามหลายงามหลาย
เก็บเอา
อ่อนซ่อนพุ่น
เก็บเอาพ่อร้อยมาช้า
ปะทะกับแสงเดือนนะพี่น้องเอ้ย พุ่นฮอดเดือนปัดเลย ไฟอย่างไรไปหุงกระดอกกระเดียฮอดเดือนพี่น้องเอ้ยอย่าให้มันไปถึกเดือนนะล่ะ <laughs> ปาดมาหุงทานเดือนแจ้งๆนี่แหม่ ปาดหุงขังหุงแน่ ขนาดเดือนแจ้งโอม พ่อก็งึดอยู่ เลี้ยงคักว่ารุ่นนี้ รุ่นซุ้มนั่นเลี้ยงซ้ำรุ่นนี้บ่
จะแห้งก็ตรง295ครับ350
เอาเห็นก็295อีก
แต่ว่าจะเบากว่าตอม400นิดนึง
อ๋อเบากว่าตัว400กว่า400กว่า ครับอ่อนซ้อนพี่น้อง เนี่ยนานี่นะนานี่ เป็นคนสร้างสรรค์ขึ้นมานี่เฮ้ย พี่น้องครับนี่งามบ่ อันนี้คือระบบ ไฟครับไฟบีม เนาะ
เมื่อวานก็ส่งงานจอยดีกะ100ตาราง